สวัสดีครับ ทริปนี้เราก็ไปหัวหินกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ มุ่งหน้าจาก สะพานภูมิพลนะครับผมมุ่งหน้าไปหัวหินเดี๋ยวเราพบกันนะครับสถานที่แรกของวันนี้น่าจะไปที่ พระราชวังบ้านปืนนะครับเดี๋ยวไปพบกันพระราชวังบ้านปืนเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาถึงพระราชวังบ้านปืนกันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลงเดินตามผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปนะครับ เมื่อกี้เขาให้เอารถเข้าไปผู้หลักผู้ใหญ่บอกอยากเดินโอ้โห สุดยอดนะสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็นี่แหละภายในก็เป็นอย่างนี้ มีรถบรรทุกรถบรรทุกตามนั้นโอเคเดี๋ยวไปดูกันข้างในเลย ตอนนี้ก็เข้ามา ถึงบริเวณ ภายใน อะไรเขาเรียกค่ายราม นิเวศประมาณนี้ครับผม พระราชวังบ้านปืนนะครับผมนี่รถบรรทุกบรรทุกเต็มเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึง เรากำลังเดินเข้าไป พระราชวังบ้านปืนนะครับผม ครับผมตามนี้เลยอย่างนี้เลยครับผม เราก็จะถ่ายวิดีโอได้เฉพาะรอบๆนอกและภายในเขาห้ามถ่ายภาพนะครับผม แนวต้นสนนี่ก็สวยนะครับ ถ้ามาก็แวะถ่ายรูปกันเป็นแนวชัดลึกชัดตื้นอะไรก็ว่ากันไป ตามนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูภายนอกของอาคารบ้านปืนกันครับ พระราชวังบ้านปืนนะฮะ มุมข้างๆฮะ หลังจากเสร็จจากพระราชวังบ้านปืนเดี๋ยวเราไปคาเฟ่สวยๆริมทะเลหัวหินกันครับ เห็นนะครับ Secret Beach นะครับ ก็สวยดีครับ น่านั่งแดดร้อนหน่อยแต่ก็โอเค สวยงามครับประมาณนี้ครับ ชายหาดหน้าคาเฟ่ Secret Beach นะครับผม ก็เล่นใบกันนะฮะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เล่นล่มเล่นใบกันเนี่ยประมาณนี้ครับผม สวยงามเลยนะครับ ลมดีครับผมสักพักเดี๋ยวก็ฝนมา แน่ๆนอน หลังจากเรานั่งชมวิวกินกาแฟที่ The Secret Beach นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักที่ชมวิวนะครับหัวหินนะฮะ แล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกัน ครับผมยามเย็นก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ครับ ตอนนี้อยู่ไมอามี่หัวหินนะครับผม ตอนนี้ยังอยู่ไมอามี่หรือคิวบาเลยนะครับ ฮาวาน่า โอ้โหเป็นไง สุดยอดนะ ชมวิวครับผมโรงแรมชมวิวนะครับที่หัวหินไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับก็ของเขาดีเราก็พูดต่อกันไปนะครับ นี่ครับมาใครดูก่อนครับมากับใคร มากับตานะมากับตาเนี่ยรุ่นใหญ่ มากับตา สุดยอดนะฮะไมอามี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมเอาภาพบน เอ่อบนคอนโดให้ดูนะครับอย่างกับอยู่คิวบาเลยสมัย The Godfather อ่ะผมดูหนังเรื่อง Godfather ยังเหมือนเลยครับผมครับตอนนี้ก็ริมชายหาดนะฮะ ชมวิวโฮเทลหัวหินนะครับ ผมให้นามว่าไมอามี่หัวหินนะครับผม สระว่ายน้ำครับ สระว่ายน้ำครับนี่มีพูลบาร์ครับสวยงามเลย สมาชิกเราก็ลงครับนี่คอนโดฮะ สวยงาม ครับผมวันนี้วันที่สองนะครับหลังจากเมื่อวานเราถึงที่พักเล่นน้ำในสระชม วิวบนคอนโดกันที่เรียบร้อยวันนี้เดี๋ยวเราพาไปดู จุดชมวิวบนเขาหินเหล็กไฟนะครับ จุดชมวิวที่สวยที่สุด ที่หัวหินนะครับเห็นบ้านเรือน ในเมืองหัวหินเห็น ชายหาดทะเลหัวหินนะครับมุมกว้างเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เราก็ขับตามถนน เพชรเกษมย้อนกลับไปทางกรุงเทพนะครับผม เพราะว่าเรามาจากเส้น ถนนที่เขาชื่อเรียกกันว่าหัวถนนครับผม ที่มาจากเขาตะเกียบครับมุ่งหน้า ถนนเพชรเกษมกลับมาทางนี้ครับเดี๋ยวเราไปเลี้ยวตรงแยกแถวแถว อะไรนะ สถานีรถไฟประมาณนั้น
ที่ที่เขาเดินทุกวันจากข้างล่างถึงยอดเขาเนี่ย
โอ้โห
แสดงว่าฮะ
สูงขนาดไหนอ่ะยอดเขาอ่ะ
แข็งแข็งแรง
อายุถึงร้อย
เนี่ย
ไม่ถึงร้อยก็ไม่ไหวว่ะ
อายุ อายุยืนถึงร้อยถ้าเดิน ถ้าเดินจากข้างล่างถึงยอดเขา
อาจจะไม่ถึงก็ได้ตายก่อน
นั่งหอบหอบกัน
จะสิ้นลม
ครบครบเลยนะพี่นะ
นั่นนั่นนั่นก็เขานะใช่ไหม
จริงๆมันมีจุดชมวิวรอบเขาเนี่ยประมาณ ห้าหก จุด แต่ต้องเดินไปแต่จริงๆผมว่ามุมนี้น่าจะเป็นมุมที่ดีที่สุดเพราะว่ามันเห็นเขา
ต่อจากนั้นเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ชายหาดปราณบุรีกันนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงชายหาดปราณบุรีนะครับ ต้นชายหาดเลยครับ เดี๋ยวเราจะเลาะไปเที่ยวถึงยันเขากะโหลกนะครับ เดี๋ยวแวะกินวิลล่าอะไรนะ มอร็อกอะไรตังเหมือนโมร็อกโกประมาณนี้สไตล์โมร็อกโก เดี๋ยวไปเบรกตรงนั้นอีกทีหนึงนะครับ สวยงาม
ที่พักเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเอง
ใช่พี่
สองลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดร้อยถ้าคืนคืนที่สองเหลือสี่ร้อยเอง
ใช่ แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้ดิพี่
ถูกไหม พักพักสองคืนแปดร้อยสี่ร้อยพันสองอ่ะสองคืนพันสองเอง สี่ร้อย ที่พักนี่แล้วขับรถไปเที่ยวหัวหินเนี่ย ถูกกว่าไง แค่ค่าที่พักนี่ถูกลง
โอ้ยเนี่ยมากันเยอะตรงนี้รถก็เยอะ รถจอดเยอะเลย ชานไม้หอม
ฟอเรสตารีสอร์ทนะ ฟอเรสตารีสอร์ทมีสระว่ายน้ำด้วย
อ้าวนี่สร้างไม่สำเร็จอะไรคือคือ อ๋ออันนี้อันนี้ก็ห้ามแล้วนะคงห้ามสร้างแล้วล่ะ
ห้ามสร้าง
จะสร้างอะไรหยุดการหมดเนี่ย เขาห้ามสร้างริมทะเลห้ามสร้างหมด
ข้างหน้านี่จะมอล็อกเอ็มอะไรนะมาล็อกมาล็อกก่อน
อะไรถึงเหรอ
วิลล่ามาล็อกอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ครับ
นี่เจติ๋ม ร้านอาหารเจติ๋ม
อันนี้เจ๊ติ๋มใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเราวิ่งไปยังเขากะโหลกเลยพี่
จะไปมาล็อกก่อนใช่ไหม
มาล็อกถึงอยู่ซ้ายมือเลยพี่
เอาต่อ
จะกินกาแฟอร่อยอ่ะ
แต่แต่นี้บ้านคนอยู่อันนี้บ้านบ้านคนอยู่อยู่ติดทะเลแล้ว ตรงนี้ไม่ไม่ห้าม
กาแฟจะเข้าได้แบบไม่แน่ใจ
เนี่ยอยู่ติดทะเล
อ่าโอเคต้องไปถามเขาก่อน
โอ้อันนี้ก็อันนี้กำลังสร้างใหม่
แก้วเดียว
บ้านบ้านเรือปลารีสอร์ท
แก้วแก้วเดียวเข้าแปดคนได้หรอ
ตรงนี้ก็เป็นเมืองนะเนี่ย
อันนี้แหละสงสัยนี่แหละใช่ไหมฟิตเอ้ย
ซ้ายมือซ้ายมือเนี่ยครับ
หน้ามาล็อกเดี๋ยวถามเลยนะ
ครับ
สวยสวยข้างในต้องสวยแน่ๆเลย เดี๋ยวหาข้อมูลก่อน
จอดไว้พี่
ขอหาขอหาข้อมูลให้ก่อนพี่จะหาข้อมูลให้
วิวิลล่ามาล็อก
ครับ
ว่าแค่เดินเดินลงไปเที่ยวหรือกิน
ปราณบุรี
กินกาแฟแก้วเดียวเข้าแปดคน
ค็อกเทลค็อกเทลสองร้อยเก้าสิบ
ขอเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปเล่นกัน ให้อาหารเดี๋ยวก็ค่อยไป อันนี้อาอา ตอนนี้ที่ไปกินข้าวกับเรา
เราก็ชมไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มาถึงเหมือนจะซาคาบังกานะครับ สไตล์โมร็อกโกนะครับ เป็นภูนะครับ วิลล่ามาร็อก